โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะมาทาสีบ้านกัน อันนี้ผมก็คราฟสีบ้านมา สีทา <laughs> ไม่ใช่สีบ้าน สีทามาเยอะเลยนะครับ มันจะใช้แค่เนี่ย น้ำหนึ่งถัง แล้วก็ดอกไม้หนึ่งอันนะครับ ดอกกิ่งห้อย มันจะได้ประมาณ ถ้าหนึ่งอันรู้สึกว่ามันจะได้500มันจะได้500อ่ะ ประมาณ500เนี่ยครับ 500ถัง โอเค ตอนนี้เราก็ข้ามมาเยอะเลย เดี๋ยวเรามาทาสีบ้านกัน <laughs> ตกแต่งบ้าน <laughs> พื้นเอาเป็นสีอะไรดี ที่ผมดูอยู่ก็น่าจะเป็นไอ้ลายไม้เมื่อกี้ เนี่ย ลายไม้เนี่ย ลองดิ โอเคน่าได้เลยนะ สวยอยู่ อันนี้คือลบออก นี่คือทาง โอเค แล้วถ้าเทสีอะเป็นยังไง <laughs> ทีเดียว <laughs> ทีเดียวจบเลย เทสี โอเคครับ สวยงาม สวยงาม ใช้ไปเท่าไหร่เนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน แต่ตอนนี้พื้นบ้านเรา เรียบร้อยไปแล้ว แล้วก็ข้างนอก ตรงนี้ผมว่าแบบนี้ก็สวยอยู่นะ เนี่ย สีนี้สวยอยู่ แต่ถ้าจะทาตัวนี้ผมว่าต้องไงดี ต้องอัปเกรดให้เป็นปูนให้หมดก่อนอ่ะ มันจะสวย ถ้าอันนี้ลองทีละอันดูก่อน อันนี้เป็นลายไม้แบบนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ลองเปลี่ยนดู อยากได้เป็นลายไม้จริงๆจังๆ ลายไม้แบบนี้น่าจะไม่โอเค เอาแบบเปลือกไม้ไหม มันดูยังไงยังไงไม่รู้ น่าจะโอเคไหมอะแบบนี้ เหมือนไม้ทั้งท่อนอะ เอาไงดี ถ้าแบบนี้ ถ้าเอาจริงว่าสีตัดดูนี้มันจะสวยกว่าไหม กระจกนี่หรอ กระจกที่ทาไม่ได้ เอาสีมาแบบนี้ตัด ใช้มือในการลบนะครับ ว่าสีไม้แบบลอกเปลือกสวยกว่านะ เนี่ยแล้วเราก็ทาพวกเสา ให้เป็นท่อนไม้ ไม้ซุง ถือว่าโอเคไหม ถามใครวะเนี่ย มันก็ดูดีไปอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวทำไมมัน ทำไมมันแบบนี้ ต้องมานั่งทาทีละเสาใช่ไหม ไม่ออกไม่สวย โอเคประมาณนี้ ทาเสาให้เป็นลายไม้ แต่ข้างในถ้าทา สีมันทะลุไหมวะ ลองสักอันดิ สีไม่ทะลุนะครับข้างใน โอเคครับผมใกล้จะถึง4 ทุ่มแล้ว เดี๋ยวคืนเด็กเดือดน่าจะมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ นั่งดูข้อความของเพื่อน ในเซิร์ฟอยู่นะครับ มีการทะเลาะกันนิดหน่อย เหมือนกับ บ้านของเขาอ่ะเหมือนกับไม่ได้วางไอ้ land claim ไหม ที่ทำจากหินน่ะ เนี่ยครับ land claim ใช่ใช่ คือบ้านของคนคนนี้ เขาไม่ได้วาง land claim แล้วก็ เพื่อนที่ชื่อ คนนี้นะครับ ชื่อว่าอะไรวะ เนี่ยไปเกิด คือเหมือนเขาตายแล้วเขาสุ่ม จุดเกิดอะ หรือว่าออกจากเกมแล้วเข้าเกมใหม่อะ มันไปสุ่มจุดเกิด ไปโดนบ้านของ คนคนนี้นะครับ แล้วก็เหมือนออกจาก ไปเกิดบ้านเขา เหมือนออกไป คือเหมือนกับสุ่มเกิดอะแล้วไปเกิดในบ้านเขา แล้วคนเจ้าที่เป็นเจ้าของบ้านก็คิดว่า เขามาเกลียน เดี๋ยวซอมบี้ เฮ้ยผมลืมปิดประตูข้างล่าง ซอมบี้มันขึ้นมาได้เฉยเลย ปิดประตูก่อน ใจเย็นนะเพื่อนมันยังไม่แดงเดือดที เอา เดี๋ยวเปิดสวิตช์ไว้เลยดีกว่า ข้างล่าง ปิดประตูบ้านแป๊บ นี่ครับ ต้องแก้ยังไงครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ แต่ตามหลัก ก็คือเหมือนต้องวางเอเค land claim ก่อน นะครับเพื่อน ไม่ว่าจะเป็น quest ขุดสมบัติ quest ซอมบี้ quest อะไรก็ตาม มันจะไม่เข้ามาในอาณาเขต land claim ของเรา นะครับถ้าเราตั้ง land claim แล้วนะ ก็วิธีแก้ง่ายๆนะครับเหมือนเพื่อนบอก ถ้ามีแลนเคมคนอื่นจะทำอะไรในพื้นที่บ้านเราไม่ได้ แสดงว่าคนที่ โดน บุกบ้านนะครับ น่าจะไปสร้างบ้านแถวๆกับอาณาเขต ตัวเมือง แล้วก็วางแลนเคมไม่ได้ ก็เลยทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็เพื่อนสามารถ บุกเข้าบ้านได้ปกติเลย จากข้างในครับ มาเลยมาละ พ่นน้ำลายพ่นน้ำลาย ว่ายิงปืน ยากตายยากตายเย็น ข้างล่างไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับไปดู สำเรืองดูแป๊บนึง อะไร น่าจะได้นะครับว่าคิดว่า เนี่ย ยิงหัว ทีละนัดทีละนัด อย่าลกอย่าลก ข้างล่างยังไม่มีใครมานะครับ ไอ้กับดัก ไฟฟ้า ของดีเลยนะครับ มันช่วยหยุดซอมบี้ให้แล้วก็เราก็ยิงแบบฟรีๆ ล่าง ติด เล็งหัวอย่างเดียวครับ อย่ากระตุกสิเพื่อน มีตัวนก บินมาหรือยัง นี่ใช้หอก ระยะใกล้ระยะใกล้ เอ้า ยิงป้อมปืนผมยิงไกลขนาดนั้นเลยเหรอ ตัวไหนวะ ต้องยิงอย่ายิงโดนตัวนะไอ้ตัวนี้ เขาเรียกว่ายิงโดนระเบิด อุ้ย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  วิ่งมาเพื่อนวิ่งออกมา อย่าไปอยู่ตรงนั้น ต้องยิงสกัด ไม่งั้นมันยิงเราได้ โดนตัวไหนยิงวะ เดี๋ยวบอกว่าปั๊มน้ำพังอีกแล้วนะ ไม่พังไม่พังยังอยู่ ทำ damage รัวๆนะ อย่า ระยะไกลก็ ลูกซองเลยแหละ ซองมากินสิ ปืนกล แบบเดียวนะครับปืนกลกระสุน หายไปเยอะเลยสไนดีกว่า ลิงหัว ลิงหัว ข้างล่างไอ้ป้อมมันกระสุนหมดหรือยังวะ ไม่แน่ใจ ถึกเลยพี่ถึกเลย จะยิงสูงก็กลัวโดนกับดักตัวเองพัง เอาอีกแล้วไอ้ตัวนั้นอีกแล้ว ไม่ตายนะครับ ไม่ตายเลยเพื่อน อย่าเพิ่งหายนะครับ เอาตัวใหญ่ก่อน อันตราย ตัวหนังสี ที่เงียบๆไม่ใช่อะไรนะครับใช้สมาธิ เล็งยิงไม่ค่อยโดน เอา ลบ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  ตัวไหน เอาหน่อยขอกินข้าวกินอาหารก่อน ไหนวะ อยู่ไหน ไหวไหม ไหวไหมไหวไหมบอกพี่เอ ถือปืนกลมาเลยนั่นนะ ยังไม่ตาย ตึกจังแล้วครับพี่ ตอนนี้เหลือแค่ป้อมไฟฟ้าที่ช่วยได้เยอะที่สุด และอีกสองอันที่อยู่หน้าบ้านผมนี่พังไปแล้ว เรายิงหัวเรียงตัวเพื่อน เอาไอ้ตัวทหารก็เลย สองลูกสองเลยลูกสองเลยเพื่อน ไอ้ต้น ซอง ซอง ไปเรื่อยมาเรื่อย มาเรื่อยครับมาเรื่อยใช่ไหม ไอ้ตัวนั้นไปพักอยู่ไหมข้างบนวะ มา ยิงขามันนี่แหละ ปืนในลูกกระสุนก็หมดทุกทีครับ ยิงไม่ได้ยิงดี โอ้โหมาดิ ตายไปเลยตายขำไปนั่นเลยเพื่อน จังหวะนี้นะครับลูกสองรัวๆ โอเค ถืออะไรมาด้วย ไม้กระบองเลย เนี่ย ตรงนี้ใช่ไหม ลูกซองเหรอนี่ หมดยัง โอ้ถังน้ำหายไปสอง อย่าเข้ามาใกล้ หลังสีใช่ไหม จะเช้าแล้วจะเช้าแล้ว ตัวไหน กินน้ำกินน้ำ โอ้เช้าแล้ว ยังไม่หมด ยังไม่หมดยังไม่หมด ยังไม่หมดนะครับ เร็วของจะหาย เก็บของแล้วครับเก็บของเก็บของเร็วๆเดี๋ยวของหายเดี๋ยวของหาย ได้มงได้หมวกได้กระสุน เจ๊ หมด หมดนะเจ๊ เอาส้ม ส้มนี่แหละของดี ของเต็ม เห็นมอเตอร์ไซค์ก็มา มินิไบค์ กระสุนหมดเลยนะป้อมนี้ ฝั่งนี้ก็ เย็นกันนะ แต่แปลงผักพี่อ๊อฟรอดพ้นได้ไงไม่รู้ เนี่ยแปลงผัก รอดพ้นนะครับ ไม่มีร่องรอยของ damage เลย ได้กระสุน .44 มา น่าจะ stack หนึ่ง ดีครับผมบ้าน ประมาณนี้แหละ <laughs> สีสันสดใส ดูมุมไกลๆก่อน นี่แหละครับบ้าน <laughs> พร้อมสถานที่ต่อสู้ เหมือนของเล่นเลย ของเล่นซอมบี้ สีสันดึงดูดนะครับ ดึงดูดซอมบี้เข้ามาบ้าน พื้นทำเป็นสีนี้หมดเลย ส่วนบ้านในบ้านนะครับ สีไม้ ไม้เนี่ยไม่ได้ทานะครับ มันเป็นแบบ original สีของมันเลย แล้วก็เสาพวกนี้เปลี่ยนรูปแบบ ฝ้า สีขาว บ้านข้างในเป็นลายไม้ พื้นไม้ ถือว่าสวยงาม ตรงนี้ โอเคครับ งั้น part นี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ